เจ๊อ่ะ
มาบอยมีเกมให้เล่น
เกมอะไรวะ
มาทำตามบอยนะ
เออ
ถ้าทำได้
อ่ะ เอาอะไร
เอาไป CF 1,000 บาท
อะไรวะงง
ถ้าทำได้นะ
ทำอะไรวะ
อ่ะดู
ดู
ชี้หลบชี้หลบ
ชี้นั่งลงชี้นั่งลง
ชี้หลบนั่ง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 ก่อน
นั่งนั่งนั่งเออนั่งกับน้องเออ
ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ แล้วเอามืออย่างนี้ สูงสูงนี่สูงสูงอ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปด้วย ใส่เข้าไปด้วยอ่ะแล้วก็พลิก พลิกนี้ดิ พลิกนี้ดิทำได้อย่างนี้ดิ
ไม่ได้ อย่างนี้
พลิกได้อย่างนี้ดิ
อ่ะอย่างนี้ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำมืออย่างนี้เวลาเราไม่ได้มามั่วแหละ ถือ อ่ะทำมืออย่างนี้ไว้
อ่า
อย่างนี้
อ่า
แล้วเอามือนี้ไปไว้อย่างนี้ จับไว้อย่างนี้สูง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 อ่ะหนึ่งสองพลิก
ไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
อันนี้
เอ้า ทำไมอ่ะ ได้ดินี่ไง
ไม่ได้มันอย่างเงี้ยได้
เอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอ้ทำไมวะทำไม่ได้อดนะเนี่ยอดเลย
อย่างนี้ไม่ได้ อืมอืม
บิดอย่างนี้ดูบอยทำให้ดู ปึ๊บ ไป ล็อกยัง
ล็อกแล้ว
ตรงตรงสูงสูงหน่อยโอเค บิดกลับมาหนึ่งสองปึ๊บ
กูไม่เอาหรอกวันหนึ่ง
อด ฮะ
พอดีอ่ะมือกูหักก่อน
ไม่เอาแล้ว
ไม่
ทำไมอ่ะ
จำไม่ได้มึงให้อย่างนี้ ใช่ไหมแล้วพลิกยังไง
อ้าวแล้วมันก็พลิกมาได้ทำไมมันพลิกไม่ได้
มึงต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีเอาดูอีกทีหนึ่งจะเอาไหมเนี่ยเอาไหมพลิกให้ได้เอานี่เริ่มหนึ่ง ประกบเข้าไป ล็อกให้แน่นล็อกให้แน่นตึงๆโอเค หนึ่งสองปุ๊บ
ไม่ได้ ต้องอย่างนี้ได้
มา
ไม่ได้ตังค์
อด
ไม่ได้ตังค์